ถ้าไม่มีผู้หญิงคนใหม่ของ พีเค ก็คงจะไม่มีแรงเสียดทานหรือว่าปลุกกระแสขึ้นมา ผู้หญิงคนใหม่การพูดที่มันส่อไปได้ถึงแบบขุดคุยเรื่องอดีต มีแต่เสียกับเสียไม่มีมุมไหนที่ได้เลย ฝากสะกิด พีเค ให้ไปบอกคนข้างๆว่าการสงบปากสงบคำบางเรื่องก็เหมาะสม การออกมาพูดเยอะไม่ได้ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้น บางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูดหมด เพราะพูดเพื่อเปิดแผลไม่ได้ทำให้ตัวเองดูดี
จากประเด็นเดือดของ พีเค ปิยวัฒน์แล้วก็โยเกิร์ตณัฐชานะคะที่คุณแม่อดีตสามีค่ะกำลังมีการฟ้องร้องในเรื่องของบัญชีค่ะที่มีความผิดปกติแล้วก็สงสัยว่าทำไม พีเค เนี่ยถึงไม่มีเงินและล่าสุดนะคะ พีเค ก็ยังมีการให้สัมภาษณ์อีกว่าตัวเองเนี่ยบางวันมีเงินแค่700 บาทบางวันมีพันกว่าบาทบอกไปเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อจึงทำให้เรื่องนี้นะคะถูกพูดถึงอย่างดุเดือดค่ะก่อนรุ่นน้องนะคะอย่างคุณอั๋นภูวนาถค่ะนั้นก็ไม่กลัวทัวร์ลงนะคะมีการขอให้โอกาส พีเค มีการจ้างงานใหญ่สำคัญระดับประเทศค่ะก่อนล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านของคุณบอยค่ะหรือว่าวงในตัวแม่นะคะก็ได้มีการออกมาฝากข้อความถึงมีเรียนค่ะหลังมีการปลุกกระแสดราม่าเดือด พีเค ก่อนเตือนเรื่องใหญ่ของ พีเค ในการรับงานที่จะมาถึงค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาหลายคนค่ะต่างชื่นชมกับพิธีกรดังตามๆกันนะคะเมื่อ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะหลัง พีเค เนี่ยมีการโดนปลดจากรายการใหญ่นะคะโดนสังคมแบนทางด้านของพิธีกรดังอย่างคุณอั๋นภูวนาถค่ะนั้นก็ได้มีการยื่นมือช่วยเหลือให้โอกาสจ้างงานใหญ่ให้ พีเค นะคะทำหน้าที่พิธีกรบนเวทีนางงามอย่าง Miss International Queen หรือว่านางงามสาวทรานระดับโลกค่ะโดยคุณอั๋นภูวนาถนะคะมีการเปิดเผยในรายการข่าวจบคนไม่จบของช่องข่าวสดนะคะที่มีคุณอั๋นภูวนาถและก็คุณแขกคำมกาค่ะได้ออกมาพูดถึง topic ในเรื่องปมของ พีเค โดยช่วงหนึ่งนะคะคุณอั๋นภูวนาถค่ะก็ได้มีการกล่าวว่าวันเสาร์นี้เนี่ยจะมีการประกวด Miss International Queen นางงามสาวทรานระดับโลกรอบชุดประจำชาติที่ M Sphere คุณจ๋าภรรยาอั๋นเนี่ยเป็นแม่งานมาปรึกษาอั๋นว่าจะเอาใครเป็นพิธีกรดีผมก็ตอบว่า พีเค เขาหันมามองหน้าผมแบบว่าแน่ใจเหรอเธอไม่กลัวทัวร์ลงเหรอผมบอกว่าผมไม่รู้ผมคิดว่าถ้าคุณมองว่าเวทีนี้คือเวทีแห่งโอกาสคุณต้องให้โอกาสทุกอย่างไม่ใช่แค่เรื่องเพศก่อนต่อมานะคะล่าสุดค่ะวงในอย่างคุณบอยเอนเตอร์เทนนะคะหรือว่าบอยดิติพรค่ะหรือว่าผู้สื่อข่าวชื่อดังนะคะก็มีการออกมาพูดถึงเรื่อง พีเค ค่ะผ่านรายการจริงใจเล่าในชื่อเทป พีเค ปิยวัฒน์กับชีวิตในวงการจบแล้วจริงหรือซึ่งคุณบอยนะคะก็มีการโผล่เข้าข้างคุณอั๋นภูวนาถค่ะว่าควรให้โอกาส พีเค ก่อนมีการถามสังคมนะคะว่าเราจะให้โอกาสคนที่กำลังจะจมน้ำไหมโดยช่วงหนึ่งนะคะคุณบอยค่ะก็มีการเล่าว่าคนล่าสุดที่ออกมาพูดได้น่าฟังได้ชนะใจพี่บอยเลยก็คือคุณอั๋นภูวนาถพี่อั๋นบอกว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยเขาจะมีงานประกวด Miss International Queen แล้วก็พิธีกรในงานเนี่ยก็น่าจะเป็น พีเค ซึ่งพี่บอยก็มองว่า พีเค เนี่ยเหมาะสมทุกประการพูดภาษาอังกฤษได้เคยทำพิธีกรอีเวนต์มาก่อนทำพิธีกรนางงามมาก่อนซึ่งคุณจ๋าหรือว่าภรรยาคุณอั๋นเนี่ยก็บอกว่าไม่กลัว พีเค เนี่ยเป็นพิธีกรและทัวร์ลงหรออั๋นบอกว่าไม่กลัวซึ่งพี่บอยเห็นด้วยว่า วันนี้เนี่ยถ้าเราแยกไม่ออกหรือว่าเราแยกกันไม่ได้ระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานเท่ากับว่าวันนี้ชีวิตของ พีเค ก็จะถูกปิดประตูตายเนาะแล้วก็ไม่มีทางที่จะกลับมาลืมตาอ้าปากได้เลยทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยก็มีความสามารถทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับที่พี่อั๋นใช้ พีเค พี่บอยบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นคนแรกๆมั้งที่ออกมาชัดเจนในเรื่องของชีวิตกับเรื่องของงานว่าไม่ได้กลัวทัวร์ลงและล่าสุดนะคะวันนี้ค่ะ16 สิงหาคมนะคะคุณบอยค่ะก็อดใจไม่ไหวนะคะได้ฝากข้อความถึงมีเรียนค่ะหลังมีการปลุกกระแสดราม่า พีเค เดือดนะคะก่อนเตือนเรื่องใหญ่ที่จะมาถึงหลัง พีเค กำลังจะมีการรับงานของคุณอั๋นภูวนาถค่ะโดยคุณบอยนะคะได้เผยคลิปผ่านช่อง YouTube สถานีรื่นรมค่ะในชื่อเทปทำไมยอมให้ผู้หญิงใหม่ทำร้ายหัวใจภรรยาเก่าซึ่งเนื้อหาในคลิปนะคะคุณบอยก็ได้มีการพูดว่าพี่บอยเนี่ยกำลังจะถามถึงปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันก็รุนแรงเหมือนกันแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพี่บอยขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องก็คือน้องมีเรียนก็คงจะไม่มีแรงเสียดทานหรือว่าปลุกกระแสขึ้นมาการที่จบกับผู้หญิงคนนึงแล้วก็เริ่มต้นอย่างรวดเร็วกับผู้หญิงอีกคนนึงมันก็เลยกลายเป็นประเด็น mention หรือคนตั้งข้อสังเกตผู้หญิงด้วยกันก็ไม่ค่อยจะเป็นบวกกับกระแสที่มันเกิดขึ้นแล้วการให้สัมภาษณ์ของ พีเค เนี่ยก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นข่าวขึ้นมาหลัง พีเค พูดว่าไม่เคยกินหมูกระทะเลยหลังจากเป็นพ่อม่ายแล้วก็มาคบกับคุณมีเรียนสามารถที่จะไปหน้าปากซอยกินจิ้มจุ่มกินร้านข้างถนนได้เคยกินหมูกระทะแล้วในโซเชียลเนี่ยก็มีการขุดประเด็นมาตบหน้า พีเค กันแรงๆอ่ะเนาะนี่ไงภาพในอดีตภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2021 เป็นทริปไปเที่ยวในสระว่ายน้ำไปเที่ยวด้วยกันที่โรงแรมอินเตอร์คอนพัทยาแล้วก็มีภาพหนึ่งที่โยเกิร์ตเนี่ยเขาเป็นคนลงภาพที่นั่งกินหมูกระทะก็ดูดีก็เลยกลายออกมาพูดว่าเห็นไหม พีเค ว่าตัวเองก็เคยกินหมูกระทะไปด้วยกันแม้ว่าจะไม่นั่งอยู่ด้วยกันในทริปก็ไม่ได้กินหรอคนก็เริ่มพยายามที่จะขุดคุยแล้วก็หาเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยมาบัฟตัว พีเค ว่าสิ่งที่ พีเค พูดนั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อถือและอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องสำคัญมากๆพี่บอยก็เข้าใจเนาะว่ามันมีคนมาถามว่าแม้ว่า พีเค เนี่ยจะออกมาพูดหลายครั้งแต่ในรายการคุยแซ่บโชว์ที่ไปบอกเรื่องการจบชีวิตคู่รวมไปถึงการออกมาพูดผ่านสื่อครั้งล่าสุดหลายคนก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือการไม่สำนึกผิดของการที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยกระทำความผิดต่อผู้หญิงซึ่งเป็นอดีตภรรยาก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆคนก็ชัดเจนว่าไม่สนับสนุนผลงานถ้าเปิดทีวีเจอ พีเค เนี่ยจะเขวี้ยงรีโมททิ้งก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยอยากให้ พีเค แสดงความสำนึกผิดทีนี้บอยก็ขอพูดแต่ในมุมพี่บอยเนาะว่าวันนั้นเนี่ยไม่คิดไม่ฝันว่า พีเค จะไปพูดแบบนั้นในรายการแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่า พีเค เนี่ยจะเดินเกมนั้นซึ่งพี่บอยบอกได้เลยว่าถ้าพี่บอยเป็นผู้จัดการส่วนตัวของ พีเค หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในการแสดงความคิดเห็นได้พี่บอยจะแสดงความคิดเห็นและจะบอกว่า พีเค ไม่ควรไปนั่งข้างน้องโยเกิร์ตและไปออกรายการในวันนั้นมันมีแต่เสียกับเสียไม่มีมุมไหนที่ได้เลยแต่ในเบื้องหลังพี่บอยก็เคยถามแล้วก็รู้มาจากคนใกล้ชิดว่าอยากจะแมนอยากจะยืดอกอยากจะคุยตรงๆอยากจะยอมรับผิดผ่านรายการณเวลานั้นถามพี่บอยในความเป็นสื่อก็ถือว่าณเวลานั้น พีเค กล้าที่จะออกไปเผชิญหน้าออกสื่อแต่ถ้าวิเคราะห์กันแบบบอยไม่มีมุมไหนเลยที่ว่าจะเป็นบวกให้กับตัวเองการออกมาพูดณเวลาแบบนั้นทั้งที่ตัวเองเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นคนพูดเก่งนะ พีเค แต่ณวันนั้นกลับกลายเป็นว่าไม่ได้แต้มพี่บอยก็เลยมองว่าความไม่ได้แต้มวันนั้น พีเค อาจจะมีความเป็นลูกผู้ชายมีความแมนๆกล้าที่จะยืดอกไปนั่งตรงนั้นแล้วก็คุยกันแบบแมนๆแต่กลายเป็นว่าออกไปมันไม่ได้คะแนนเชิงบวกกลับกลายเป็นกระแสเชิงลบซึ่งมันก็กลายเป็นคำถามต่อมาว่าณวันนั้นสิ่งที่พูดไปในรายการ สำนึกผิดหรือยัง อันนี้มุมพี่บอยก็มองว่าแบบที่เรารู้จัก PK การที่ไปนั่งตรงนั้นแม่งก็แบบใจที่สุดแล้วก็สำนึกผิดแหละแต่เป็นผู้ชายก็คงได้ประมาณนึงแต่ทีนี้หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นที่ออกรายการแล้วมันต่อเนื่องมาไม่จบมันมีเรื่องของผู้หญิงคนใหม่ที่มันพูดไปสอถึงการขุดคุยเรื่องอดีตมันก็เลยกลายเป็นว่าคนหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ให้อภัยฝากสะกิด PK ให้ไปบอกคนข้างๆว่าการสงบปากสงบคำบางเรื่องมันก็เหมาะสมการออกมาพูดเยอะไม่ได้ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นและไม่ได้ทำให้ PK ดีขึ้นเสี่ยงกับการโดนฟ้องไม่ได้ทำให้ตัวเองดูดีอันนี้พี่บอยพูดตรงไปตรงมาเนาะก็เป็นคนนอกที่ไม่ควรจะพูดแต่ขอพูดเพราะว่าเป็นคนตามข่าวอันนี้ก็ขอพูดตรงไปตรงมาแล้ววันเสาร์นี้ PK เนี่ยเขาจะไปออกงานพี่อั๋นภูวนาถเขาบอกว่าเมียเขาเนี่ยก็คือคุณจ๋าที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การประกวด Miss International Queen โอกาสครั้งสำคัญที่อั๋นภูวนาถให้แล้วพี่บอยเนี่ยก็มองว่าถ้าเราแยกได้เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานมันก็จะจบแต่อยากให้ PK ได้ใช้โอกาสที่เข้ามาแล้วใช้อย่างเต็มที่มันเป็นโอกาสสำคัญที่สื่อไปมันเป็นโอกาสสำคัญที่คุณอั๋นภูวนาถให้ประเด็นที่บอยจะโฟกัสตรงนี้แล้วก็พูดตรงไปตรงมาก็คืออยากให้ PK วางกลยุทธ์ในการสัมภาษณ์ให้ดีบางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูดหมดเพราะพูดเพื่อเปิดแผลแล้วมันจะกลายเป็นความไม่เข้าใจบางเรื่องชัดเจนไปเลยเรื่องขอโทษและความรู้สึกสำนึกผิดอันนี้ต้องออกมาไม่ใช่แค่คำพูดคำพูดมันต้องออกมาจากหัวใจอันนี้พี่บอยอยากให้คนที่วางกลยุทธ์ให้ PK วันเสาร์นี้ใช้โอกาสให้เต็มที่ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นปิดฝาโลงไม่อย่างนั้นพี่บอยจะเสียดาย PK และหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าทำไมพี่บอยเข้าข้าง PK ที่ไม่ได้เข้าข้างแต่พี่บอยไม่อยากตัดสินใครเพราะพี่บอยเจ็บปวดกับการที่คนอื่นเคยตัดสินพี่บอยแม้ว่าเขาจะไม่เคยรู้จักเราก็ตามนี่คือสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้อย่าตัดสินใครเพราะเราไม่รู้เรื่องทั้งหมดและงานนี้นะคะก็เอาเป็นว่าเราก็ต้องรอติดตามวันเสาร์นี้นะคะที่ PK ค่ะจะมีโอกาสได้รับบทบาทพิธีกรอีกครั้งหลังจากที่คุณอั๋นภูวนาถนะคะนั้นสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสหลังมีการเจอมรสุมชีวิตลูกใหญ่ค่ะและการกลับมาทำงานครั้งนี้ของคุณ PK นะคะจะมี feedback เป็นอย่างไรก็ต้องติดตามชมความอัปเดตได้ที่ TOP DARA ค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ